สวัสดีเจ้าช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่ บ้านธาตุนะเจ้า อยู่บ้านธาตุอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้า กะ วันนี้เฟิร์นก็อยู่เขตป่าช้าเนาะ ทั้งพุทธจะเป็นหมู่บ้านนะเจ้าหมู่บ้านพระธาตุ บ้านธาตุ นี่ก็จะเป็นหน่วยงาน ของกรมป่าไม้นะเจ้า ตรงนี้ นี่เข้ามาในเขตนี่จะเป็นป่าช้านะเจ้า พุ่นนะเจ้าป่าช้า นี่จะเป็นป่าช้าบ้านธาตุ เนาะเขตมาพบเพ่นะนะเจ้า สุมาเด้อ ถ่ายทำยูทูบ บ่ได้มาก้าวไกลอย่างเด้อ มาถ่ายให้ท่านผู้ชมพอ นี่ก็แม่นหมดนะเจ้านี่ เขตประชาทั้งนั้นนะเจ้า นี่หนทางนะ ต้นไม้นะโอ้ยใหญ่คือขนาดข้างในเพิ่นจะเป็นกอไผ่นะเจ้า เขามาหาหน่อไม้กินกันนะ ยุงนักขนาดนะเจ้า นี่จะเป็น นะหน่อไม้นักนักเจ้า สองรอบข้างเลยนะเจ้า ปุ่นนะเจ้าจะเป็นป่าช้าปุ่น ปุ่นพาเลาะเนาะนี่ก็เข้ามาลึกอยู่แล้วนะนี่ สามร้อยเมตรแล้วนี่ ก็เข้ามาลึกอยู่นะเจ้า เป็นกอไผ่หน้าฝนเนาะ ฝนกระตกยุงกันนัก นะเจ้าตรงนั้นก็จะเป็น ริมห้วยนะเจ้า มีแต่ป่าหน่อไม้ทั้งนั้นนะเจ้า ป่าช้าบ้านธาตุ หน่อไม้คาย แถวนี้จะเป็นป่าหน่อไม้เป็น ป่าทึบขนาดนะเจ้าบริเวณรอบข้าง มันจะเป็นห้องน้ำเก่านะเจ้า อืม เป็นสองทางสองที่ แสดงว่าตรงนี้เขาทำเมม ตรงนี้เป็นอะไรอย่าง ตรงนี้เป็นตีอันนั้นเก่ากะ เดินไปพอเนาะ เนี่ยเจ้าจะเป็นธาตุกระดูกอยู่นี่ เนี่ยเจ้า เป็นธาตุที่ไว้กระดูกนี่เจ้า มาเด้อ นี่เป็นอะไรอย่าง อืมอันนั้นจะเป็นของเก่าที่ไว้โลงเก่าปะ สมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นมาถ่ายทำยูทูบเด้ออย่ามาทักมาช่วงกันเด้อ ให้ได้เงินเยอะๆทำเงินทำบุญกุศลฮะ เนี่ยเจ้า นี่จะเป็นอะไรอย่างนะ เป็นที่เก็บของเก่าก็ อืม เนี่ยเจ้า จะเป็นอะไรอย่างมั้ง เป็นติดเก่าแก่อยู่นะเจ้า อยู่ในป่าช้าเนาะ ป่าช้าบ้านธาตุ สงสัยจะเป็นตีใบซบเก่า เพราะว่ามันมีทางนี่เนี่ย แม่นนะท่า โอ้โหยุงนักขนาดนะเจ้า จะเป็นป่าช้า บ้านธาตุเนาะ นั่นก็จะเป็น ของป่าไม้นะเจ้า นี่นี่ก็อันเก่าอันแก่เนาะ อันนี้ก็เป็นโกดกระดูก เก่าโอ้ ไฟขึ้นอุ้ยอุ้ยไปเลย ล่างว่า คนตายไหม สมาเด้อบ่ได้มา บ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มาอย่างเด้อ เจ้า พูดมาเป็นควัน เผาขยะใหม่ก็ อืม มาจับจังหวะเลยเนาะ เผาใหม่ๆเลย สมาเด้อ นี่เจ้า นั่น หอยเผาขยะเผาอันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะเจ้า พุ่นก็จะเป็นธาตุจะเป็นห้องน้ำนะ สมาเด้อ น่ะยังเผาใหม่ๆเลยนะเจ้า ควันยังกุบอยู่ ควันยังขึ้นอยู่ เผาขยะเผาเสื้อผ้า เจ้าก็แสดงว่าเขาเพิ่งจะเผาไปเนาะ จะเยอะ เจ็บเป็น ป่วยไข้ ทุกคนก็ล้วนตายทั้งนั้นแหละ เพิ่นก็หลอดตายมาได้นะ เนี่ยเจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวเองนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า